สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงปีใหม่ มีคนเขียนมาถามเยอะมากว่า ปีใหม่เนี่ยจะต้องเริ่มงานใหม่ เริ่มธุรกิจใหม่ หรือเริ่มสิ่งอะไรใหม่ ๆ ให้กับชีวิต แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี หลายคนถามว่าวิธีการที่จะรู้กลับมาที่ตัวเองว่าเป็นคนที่หาตัวเองไม่เจอ หรือว่าเป็นแค่คนที่รักการเรียนรู้ มันจะแยกกันอย่างไร หลายคนบอกว่าเนี่ยครับครูอ้อย ผมเนี่ยใช้ชีวิตในการเรียนรู้ศึกษาสิ่งต่างๆ ไปเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ตรงเพื่อนหลายคนบอกว่าผมเป็นแค่หาตัวเองไม่เจอ ขอให้ครูช่วยแยกแยะความแตกต่างให้ฟัง ระหว่างคนที่หาตัวเองไม่เจอ กับคนที่รักในการเรียนรู้และฝึกฝนตนเองให้หน่อยครับ ยินดีนะคะ ข้อแตกต่างง่ายๆ พี่หนุ่ยอยากรู้ไหมว่าคืออะไร ระหว่างคนที่หาตัวเองไม่เจอกับคนที่รักในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเอง มีความแตกต่างข้อหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ คนที่หาตัวเองไม่เจอจะศึกษาสิ่งต่างๆ ไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะศึกษาอย่างเต็มที่ศึกษาจริงจัง ไปเรียนทุกโรงเรียนไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่การหาตัวเองไม่เจอจะไม่ปล่อยผลผลิตออกมาค่ะพี่หนุ่ย ก็คือดีแต่ไปเรียนเสร็จแล้วเนี่ยไม่สร้างผลงานออกมา ในขณะที่คนน่ะที่รักที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะไปเรียนสิ่งใดหรือเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองในด้านใดเนี่ย ก็จะสร้าง Impact หรือสร้างความแตกต่าง ปล่อยผลิตภัณฑ์หรือผลงานในด้านนั้นๆออกมา ดังนั้นนะคะ ข้อนี้จะเป็นข้อที่ง่ายไหมคะพี่หนุ่ยในการที่จะแยกแยะให้ชัดเจนว่าเราแค่หาตัวเองไม่เจอ การหาตัวเองไม่เจอแล้วจะแก้ยังไงล่ะ การหาตัวเองไม่เจอเกิดจากการที่ไม่ลง commitment กับตัวเองในการปล่อยผลงานออกมา สามารถที่จะเตะถ่วงในชีวิตไปเรื่อยๆ มันก็เป็นเรื่องง่ายนะคะ ถ้าหากว่ามีคน support พ่อแม่ฐานะดี หรือว่ามีคนเนี่ยคอย support สิ่งต่างๆ ให้ตัวเองปลอบโยนตัวเองไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็จะเจอแล้วก็รอที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ perfect แต่ถ้าหากเราอะรอให้จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ perfect ซะก่อน โดยไม่ปล่อยผลผลิตออกมา จิตวิญญาณของเราอะค่ะ มันจะจดจำว่าเป็นคนเอ้อระเหย ลอยชายไปเรื่อยๆ หาแก่นสารสาระไม่ได้ ดังนั้นเราอะค่ะ จะต้องตัดสินใจทำให้เร็วที่สุด คนที่ครูอะค่ะ พบว่าเขาประสบความสำเร็จ มีความอิ่มเต็มในชีวิต ยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ ทั้งทางอารมณ์ สังคม และจิตใจ พบว่าเขาอะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก บางคนนะคะก็ออกไปพับถุงขายตั้งแต่ยังเด็ก บางคนออกไปทำสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นน่ะตั้งแต่ยังเด็ก แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรืออะไร เขาต่างส่งมอบผลงาน เพราะฉะนั้นนะคะ ปีใหม่นี้ง่ายๆเลยค่ะ บอกตัวเองส่งมอบผลงานออกมา เป็นของขวัญให้กับโลก อะไรที่ผ่านมาแล้วไม่เป็นไร แต่จากวันนี้เป็นต้นไป เราจะปล่อยผลงานออกมาเป็นของขวัญให้กับโลก เพราะว่าเราอะค่ะ ได้ใช้ทรัพยากรของโลกอะไปแล้วเยอะมาก เราจึงต้องตอบแทนให้กับโลกบ้าง และที่สำคัญอะค่ะ ไม่ใช่เป็นแค่การตอบแทนโลก แต่จะทำให้เราอะค่ะ เกิดความพึงพอใจในตัวเอง ทำให้เราอะไม่เอาความคาดหวังไปไว้ที่คนอื่น สมมุติว่าแม่คนหนึ่งนะคะ คอยคาดคั้นกับลูกว่า ลูกทำอย่างนั้นสิ ลูกทำอย่างนี้สิ ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าแม่ไม่ไปทำชีวิตของตัวเองให้สำเร็จ แม่จึงต้องมาคอยคาดคั้นกับลูก ดังนั้นเพื่อให้เราเป็นคนไม่น่ารำคาญ ที่จะต้องคอยไปคาดคั้นกับชีวิตคนอื่น ให้เขาทำให้สมใจเรา ก็คือเราลงมือทำชีวิตของตัวเองให้ดี พอเราทำชีวิตของตัวเองให้ดี เราจะได้ไม่เอาความคาดหวังของเราอะค่ะ ไปฝากไว้ที่คนอื่น ไปบังคับจิตใจคนอื่น ให้เขาประสบความสำเร็จเพื่อให้เรารู้สึกสำเร็จไปด้วย ดังนั้นนะคะ การส่งมอบผลงานในโลก ทำให้ตัวเราไม่เป็นคนน่าเกลียด และไม่เป็นคนน่ารำคาญด้วยค่ะ จะทำให้เรารักตัวเองเพิ่มมากขึ้น ดีไหมคะพี่หนุ่ย โอเคค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เราหลงรักตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิต รู้ชัดเจนว่าเราเป็นใคร ต้องการทำอะไรในชีวิต และอยากทำอะไรต่อ มีความพึงพอใจในชีวิตทุกวัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ สู้ๆค่ะ